ความเคารพคืออะไร ใครยิ้มแล้วขอให้หล่อสวยฉลาดรวยเยอะๆรวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยโลดยิ้มกันทั่วโลกหรือยังจ๊ะ ที่สุดแห่งธรรมถึงได้ด้วยความเคารพหนึ่ง หลวงพ่อทัตตชีโวคุณครูไม่เล็ก ความเคารพคืออะไร ความเคารพมีความสำคัญมากเพราะเป็นตัวบ่งชี้ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งส่วนตัวและส่วนรวมของประเทศชาติ เนื่องจากความเคารพเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องของใจที่มีคุณภาพ ผู้ที่สามารถพูดเรื่องนี้ได้ดี จะต้องเป็นผู้ที่มองเห็นใจของตนเอง และมองเห็นใจของสัตว์โลกรวมไปถึงรู้คุณสมบัติของ ใจตนเองและใจสัตว์โลกอย่าว่าแต่คนทั่วไปเลยแม้แต่ศาสดาไหนๆในโลกยุคไหนก็ตามทีไม่มีใครรู้เรื่องใจได้เกินกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการศึกษาเรื่องความเคารพ เราก็ต้องศึกษาจากคำสอนของพระพุทธองค์ คำแปลของเคารพ คำว่าเคารพเป็นคำไทยที่แผลงมาจากภาษาบาลีว่า คารวะและคารุ คารุแปลว่าหนักแน่นตระหนักธรรมชาติที่ควรได้ไม่ควรทอดทิ้งไม่ควรดูหมิ่น ควรใส่ใจ ด้วยอำนาจการเคารพและยำเกรงหรือด้วยอำนาจการพอใจ จึงทำให้ไม่หวั่นไหวง่ายต่อบาปอกุศล ต่อความชั่วและไม่คล้อยตามคนพาลได้ง่าย เพื่อจะส่องความของคำว่าคารวะและครุนี้ให้ชัดเจนจึงขอยกคำตรงข้ามกับคำนี้คือคำว่าละหูแปลว่าเบาซึ่งความหมายในที่นี้คือความดูเบาความไม่ใส่ใจในคุณและโทษให้แจ่มชัด จึงทำให้หวั่นไหวง่ายต่อบาปอกุศล ต่อความชั่วและคล้อยตามคนพาลได้ง่าย บุคคลผู้ควรแก่ความเคารพเช่นพระตถาคตเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกของพระตถาคตอุปัชฌาย์อาจารย์มารดาบิดาพี่ชายพี่สาวเป็นต้นซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และความดีให้ ความเคารพหมายถึงความตระหนักในคุณงามความดีของบุคคล หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดจนกระทั่งอดไม่ได้ที่จะแสดงความยอมรับนับถือด้วยความจริงจังและจริงใจ ความหมายโดยลึกซึ้ง ความเคารพหมายถึงความดีที่ฝังลึกอยู่ในใจที่ทำให้บุคคล มีใจอ่อนนอโยนไม่เขงงอกระด้างละมุนละไมละเอียดประณีตจนกระทั่งทำให้ หนึ่ง ไม่มีความคิดที่จะไปจับผิดใครๆหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่คิดลบหลู่ดูถูกไม่คิดตีเสมอใครๆ สอง คิดแต่จะค้นหาคุณความดีในบุคคล ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่ายังมีอะไรอีกบ้างจนกระทั่งเห็นตระหนักแก่ใจได้อย่างชัดเจนในบุคคลนั้นๆในสิ่งนั้นๆ สาม นอกจากเห็นคุณความดีในบุคคลและสิ่งต่างๆได้ชัดเจนแล้วยังอดไม่ได้ที่จะยอมรับนับถือด้วยการยกย่อง เทิดทูนอย่างเหมาะสมด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังบุคคลนั้นๆและสิ่งนั้นๆอย่างมั่นคงจริงจังและจริงใจไม่มีการเสแสร้งแกล้งทำแม้แต่น้อยนิดเพื่อให้คุณงามความดีนั้นๆบังเกิดขึ้นในตนเอง ตามไปด้วย ความเคารพหมายถึงความดีที่ฝังลึกอยู่ในใจ ทำให้ไม่คิดจะผิดคิดแต่จะค้นหาคุณความดีตระหนักในคุณความดีของบุคคลสิ่งของหรือเหตุการณ์จนกระทั่งอดไม่ได้ที่จะแสดงความยอมรับนับถือ ด้วยความมั่นคงจริงจังและจริงใจเพื่อให้คุณงามความดีนั้นบังเกิดขึ้นในตนเองตามไปด้วย ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ